สวัสดีครับผม ลุงอาตือนะครับแต่ผมเคยบอกไว้เนาะว่า ใช้พื้นที่1 ไร่กว่านิดๆนะครับ แล้วก็ทำผสมผสานนี่ นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการเลี้ยงไก่ด้วยเนาะนะครับ ไก่แล้วก็ปลูกลำไยนะกาแฟด้วย นี่นะครับ วันนี้จะขออัปเดตนะครับ หลังจากที่เขาเรียกว่า เปิดตาดอกไปเนาะหลังจากที่เปิดตาดอกไป มันก็มีลักษณะแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่คือการเปิดตาดอกแล้วก็มันจะแทงยอดมาแล้วเนี่ย นี่นะครับ สังเกตว่าถ้ามัน ใบจะแบบเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นใบที่ดีนะครับเขียวๆนี่เนาะ นะครับ ต้นมันก็จะสมบูรณ์นะครับ เนี่ยกำลังจะออกมานี่ นะครับ นี่หลังจากที่เปิดตาดอกแล้วเนาะนะครับ คือผมว่าถ้าเรา พูดตรงๆเนาะ เราฝ่ายเกษตรกรฝ่ายผลิตเนี่ย ถ้าเราใจอย่างดีๆ ผมว่าก็ควรจะแชร์บอกต่อกันเนาะ นะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์เนาะเดี๋ยวถ้ามันได้ผลดีผม จะขออนุญาตบอกต่อนะครับยี่ห้อมันเนาะ นี่นะครับ เนี่ย อันนี้เนี่ยแม่นหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเลี้ยงไก่ไปในตัวไก่ไก่ก็จะมากิน คุยเคลียร์เศษอาหารต่างๆเนาะนะครับก็ยังให้มันเป็นปุ๋ยไปปุ๋ยทั้งดินอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่แทงยอดนะกาแฟก็ เนี่ยกาแฟนี่ก็จะดอกเลยนะครับเนี่ย นี่ต้นมะกรูดเนาะนะครับเขาก็จะได้ผลของต้นมะกรูดตัว นี่นะครับ นี่ก็จะแทงยอดไปละ เนาะคนที่เขาเรียกเป็น เกษตรกรมือใหม่ที่ ว่าสามารถที่เข้าไปดูแลได้ตลอดอะเหมือนผักพวกนี้เนาะเขาจะต้องเข้าไปรดน้ำอย่างทุกวันเนี่ยเขาก็ต้องหาที่แบบ ยั่งยืนยืนต้นเนาะนะครับ นี่แทงยอดแล้วเนี่ย นี่นะครับ ไม่ใช่ใบนะครับเนี่ยเนาะ ใบมันออกมาก่อนนะครับ นี่เขาอยากอัปเดตให้ดูเนาะนะครับใช้พื้นที่แบบ เล็กๆน้อยๆประมาณสักไร่กว่าเนี่ยแหละเนาะ เนี่ย ห้องก็ทำให้มันโล่งนะครับน่าเดินน่าเที่ยวเนาะนะครับเนี่ย นี่อันนี้นะกาแฟจะดอกแล้วเนี่ย อันนี้ก็แทงยอดเลยนะครับเริ่มแทงดอกแล้วเนี่ยออกดอกแล้วเนี่ย ดูง่ายๆเลยแบบนี้นะครับเนี่ย คืออยาก จะเป็น แรงใจให้หลายๆคนเนาะได้ทำใช้พื้นที่เล็กๆน้อยๆหลังบ้านหรือว่าที่มีอยู่อะ สร้างมันให้เป็นประโยชน์นะครับ แต่อาจจะเขาว่าจะทุกอย่างก็ต้องมีการ <laughs> ลงทุนเนาะลงทุนลงแรง นะครับ วันนี้ก็นำ หลายท่านเข้าสู่ ห้างริมลาว <laughs> นะครับ ด้วย การงานด้วยภารกิจอย่างเขากับได้มาตลอดเนาะ นี่นะครับนี่ของแต้เลยนี่ แตกยอดแล้วเนี่ยเนี่ยต้นนี้จะสมบูรณ์ใบเขียว เนี่ย บำรุงต้นดีๆนะครับ แล้วง่ายๆคือแบบเราเอาตัดหญ้าตัดหยังอ่ะนี่นะครับนี่ เริ่มแทงยอดละ ออกดอกละ ถ้าแบบนี้เขาก็โอเคนะครับก็ทุกคนก็มีกำลังใจในการทำเนาะ นะครับ ทุกคนก็มีกำลังใจในการทำ นี่นะครับ <laughs> ห้างริมลาว มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับบางคนก็มองเป็นเรื่องที่แบบ มีสาระแต่สำหรับผมมันมีความสุขเนาะ มาถึง <laughs> มีโหลยาดอง มีตีหนังพักแบบ สงบสงบนะครับไม่ต้องไป อันนี้อย่างก็ไผ่เนาะ อี้มันก็โอเคแล้วนะครับเนี่ย นี่บรรยากาศน้ำ นี่จะตกปลาก็ตกไปนะครับ อันนี้เขาสามารถถมนี่ไว้ได้เลยนะครับ ถมเอาขี้เอาอย่างไว้ถมนะถึงเวลาที่หน้าแล้งมาปุ๊บ ก็สามารถที่จะเสาะป่าแถวนี้ได้เลยก็ถือว่าเป็นของห้องไว้ในตัวเลยนะครับนะคนบ้านห้องก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ขอบคุณนะครับน้องๆเดี๋ยวยาม อาคามาฮื้อเนาะ ได้ประโยชน์ได้เลยไฟแช็กก็อยู่นี่ นะครับ กับบางต้นที่ใบมันบ่ค่อยสมบูรณ์กำลังแตกมันก็จะมีอีกลักษณะเนาะนี่กว่าจะอันนี้ แทงออกดอกมาก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็มีพี่ๆหลายคนเพิ่นก็แนะนำกันมาเนาะ เนี่ยอันนี้ก็จะ แทงยอดมาละนี่นะครับ นะเป็นแบ่งปันแชร์กันไปนะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่ แต่เนี่ยจะได้เนี่ยคือสวนน่าอยู่อะครับ น่าอยู่แล้วก็ชวนในการที่จะเข้ามาเที่ยวมาแบบพักผ่อนได้เนาะเขาก็จะมีแรงจูงใจเนาะนะครับ นี่ต้นนี้สมบูรณ์นี่ใบเขียวงามเลยนี่อันน่าจะบ่สมบูรณ์อะไรยังมีติดเหลืองอยู่ นี่จะงามกว่าเนาะครับผมคลิปนี้นะครับ ลุงอาตือขออยากจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม